สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันด้วยฮะ ในเรื่องของ Facebook แล้วก็ช่อง YouTube ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ มากันที่เรื่องแรกครับ เป็นบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนนาร์โซชาครับ หลังจากที่ทำศึกในเกมที่สองในช่วงพรีซีซั่นนะครับ แล้วก็แพ้ คิว พี อาร์ ไป สี่ ประตูต่อ สอง ด้วยกันนะครับ โดยเกมวันนี้โอเล่มีการให้สัมภาษณ์หลังเกมอย่างไรนะฮะ โอเล่บอกว่าคุณเนี่ยไม่มีความสุขครับ เมื่อคุณเสียประตู ในแบบนี้นะฮะ หรือว่า ในช่วงเกมที่ผ่านมานั่นเองนะครับ แต่ว่ามันเป็นการลองทีมที่ออกมาดีนะ เป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมครับสำหรับการเรียนรู้ของนักเตะดาวรุ่งหลายคน แน่นอนครับว่าผมมีความสุขที่เห็นดาวรุ่งลงสนาม พวกเขาเสียประตูแล้วก็ผิดหวัง แต่พวกเขาเนี่ยพยายามที่จะรีบกลับมาให้เร็วที่สุดในระหว่างเกม และจากนั้นก็ยิงประตูได้แบบสวยสดงดงามนะฮะ นั่นคือสิ่งที่ทางโอเล่เนี่ยก็มีการพูดถึงว่าผลการแข่งขัน ช่วงพรีซีซั่นเกมที่สองเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขแน่นอนครับ เนื่องจากว่าเราเสียประตูแต่ว่าภาพรวมก็ ให้กำลังใจดาวรุ่งนะฮะ ส่วนในเรื่องของซีซั่นใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นครับ โอเล่ก็ ยังมีการออกมากระตุ้นนักเตะทุกคนแบบต่อเนื่องนะครับ ว่าเราต้องมีช่วงต้นซีซั่นที่ยอดเยี่ยมให้ได้นะครับ นะแล้วก็ยิ่งช่วงพรีซีซั่นเนี่ยถ้าเกิดเรา มีการทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม มันก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับในช่วงเปิดซีซั่นใหม่ด้วยกำลังใจมันก็อาจจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นได้ดี นี่คือสิ่งที่โอเล่ให้สัมภาษณ์มานะฮะ เกี่ยวกับเกมนัดที่สอง ช่วงพรีซีซั่นที่แพ้ไป สี่สอง นะครับ แล้วก็ การเปิดซีซั่นใหม่ที่ ย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าต้องออกสตาร์ทได้ดีนะ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็คือเจ้าหนูแอนโทนีอีลองกานะครับ โอเล่ก็ได้มีการออกมาอัปเดตหน่อยเรื่องของสถานะอีลองกาว่า จะอยู่หรือจะย้ายทีมแบบยืมตัวนะฮะ มันมีกระแสเต็มไปหมดเลยณเวลานี้ว่าอีลองกาน่าจะไปแบบยืมตัวนะครับ เพราะว่าพื้นที่ เรื่องของตำแหน่งเนี่ยมันทับกันค่อนข้างเยอะในตำแหน่งตัวริมเส้นหรือว่าตำแหน่งที่เขาเล่นได้ แต่ว่าโอเล่ก็บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากนะ เพราะว่า เราเนี่ยได้เห็นกันอย่าง เต็มสองตาอยู่แล้วนะครับ ว่าอีลองกา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีผลงานที่ พัฒนาขึ้นแค่ไหนนะครับแล้วก็มีความอันตรายแค่ไหนเขาเป็นนักเตะที่กล้าเสี่ยงอ่ะกล้าหาญในเรื่องของการเล่นเกมรุกนะครับคือผลงานดีแล้วกันภาพรวมก็เลยทำให้ เรื่องของการตัดสินใจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากมากๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับไม่รู้ว่าจะมีคำตอบอย่างไรจะไปแบบยืมตัวหรือเก็บเอาไว้ใช้งานเองแล้วก็ หมุนเวียนกับชุดไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับต้องรอดูกันต่อไปเพราะว่าดูทรงแล้วเนี่ย ก็เหมือนกับดาวรุ่งรายนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วด้วยครับนะก็เลยเป็นเรื่องยากไปเลยครับในเรื่องของการใช้งานพวกบรรดาแนวรุกทั้งดาวรุ่งกับทีมชุดใหญ่มันมีเยอะละตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าจะหมุนเวียนอย่างไรซึ่งถามว่า ถ้าเกิดเก็บเอาไว้ใช้งานเองเนี่ยแล้วก็หมุนเวียนได้ไหมมันหมุนเวียนได้ครับแต่ว่าการที่นักเตะพร้อมใช้งานอย่างเงี้ยดาวรุ่งมันเหมือนกับ กลางๆละเตรียมที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ละแต่ว่าส่วนใหญ่มานั่งกับทีมชุดใหญ่เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องดีนะครับมันอาจจะมีการหยุดพัฒนาได้พอนักเตะมันเห็นแววเนี่ยมันต้องให้โอกาสแบบต่อเนื่องนั่นแหละคือสิ่งสำคัญที่โอเล่ก็ต้องคิดหนัก ทีเนี้ยจะให้โอกาสต่อเนื่องก็ไม่ได้อีกเพราะว่าชุดใหญ่มันก็มีตัวเลือกดีๆเช่นเดียวกันนะ ก็รอติดตามอนาคตของอีลองกานะครับ ส่วนแฟนบอลนะครับแฟนผีก็แน่นอนครับ มีการแห่ให้คำชมอีลองกานะครับว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับ ไม่เพียงแต่อีลองกาครับโชล่าโชเลทิเล่นะครับหรือว่าทางฟากุนโดที่ไปปล่อยยืมตัวแล้วก็กลับมาเนี่ยก็ผลงานดีเหมือนกันนะครับในระหว่าง โชว์ช่วงพรีซีซั่นนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมจริงๆสำหรับดาวรุ่งทั้งเรื่องของกายภาพเรื่องของหุ่นที่ใหญ่ขึ้นมากนะครับแล้วก็เรื่องของฟอร์มการเล่นนะก็พัฒนาขึ้นแล้วก็มีแววนะฮะแฟนผีมองว่ามีแววที่จะ เปล่งประกาย กับทีมชุดใหญ่ของแมนยูได้ในอนาคตนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งคนที่แฟนผีเนี่ยมีการกล่าวถึงนะครับก็คือลินการ์ดนี่แหละนะฮะ แฟนผีก็มีการแซวเหมือนเดิมนะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นเมสซี่ลินการ์ดเลยนะฮะตั้งแต่ไปยืมตัวกับทางเวสต์แฮมกลับมาก็ผลงานดีนะครับคืออยู่กับเวสต์แฮมผลงานดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กลับมาแมนยูแล้วก็ในช่วงพรีซีซั่นเนี่ย โอเล่ให้โอกาสนะครับแล้วก็ช่วงพรีซีซั่นสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะคือลินการ์ดก็มีส่วนร่วมกับเกมค่อนข้างเยอะแล้วก็แฟนผีก็แบบ พร้อมให้โอกาสพร้อมที่จะเปิดใจนะครับถ้าเกิดลินการ์ดอยู่ทีมต่อไปแล้วก็ได้รับคำชมด้วยครับลินการ์ดในเกมนัดล่าสุดนะครับก็เหมือนกับเนี่ยมหาเทพจริงๆนะฮะในช่วงนี้นะครับก็ โอเคนี่คืออีกหนึ่งรายที่แฟนผีกล่าวกล่าวถึงมาหรือว่ากล่าวชมมานะครับ ส่วนในรายของมาติดครับมาติดก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับเกี่ยวกับพวกบรรดาดาวรุ่งนะฮะเราทราบวันนี้อยู่แล้วครับว่าชุดนักเตะช่วงพรีซีซั่นส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกบรรดาดาวรุ่งซะเยอะนะครับซึ่งมาติดบอกว่าความพ่ายแพ้ต่อ คิว พี อาร์ สี่สอง เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องร้ายแรงครับ มันเป็นเรื่องดีเลยด้วยซ้ำนะครับที่จะทำให้นักเตะหลายคนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับเรียนรู้จากความผิดพลาดเรียนรู้จากความพ่ายแพ้นะครับแล้วก็เอาไป เป็นเรื่องปรับปรุงกันไปเป็นบทเรียนกันไปนะครับเหมือนกับว่ารุ่นพี่ แข้งตัวเก๋าสอนรุ่นน้องอะไรทำนองนั้นครับเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วหน้าที่ของมาติดก็ จะมีหน้าที่แบบนี้ในช่วงซีซั่นหน้าด้วยที่ทางสโมสรมอบให้นะครับก็เป็นตัวเก๋าเอาไว้ ประคองน้องๆกันไปนะครับซึ่งแน่นอนครับว่า ดาวรุ่งเนี่ยมันน่าจะผิดหวังอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเหมือนกับมาติดเขาประสบการณ์เยอะอยู่แล้วว่าเอ่อมีความผิดหวังมาเยอะนะครับแล้วก็ความสำเร็จก็มาเยอะเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเขาอาจจะรับเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แต่ว่าบรรดาดาวรุ่งที่โดนดันขึ้นมาคาดหวังว่าต้องการที่จะชนะในช่วงพรีซีซั่นเนี่ยอาจจะแบบว่าเฮ้ยเกมนั้นนี้แพ้ก็อาจจะแบบใจห่อเหี่ยวไปนะครับแล้วก็ไม่มีกำลังใจแต่ว่ามาติดบอกว่าเฮ้ยอย่าไปคิดแบบนั้นนะครับก็เราต้องสู้เราต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนี่แหละแล้วก็ปรับปรุงในนัดต่อไปนะครับก็นี่คือรุ่นพี่สอนรุ่นน้องจริงๆนะครับ ส่วนเรื่องราวของมาร์คซิยาวกันหน่อยนะครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะตามรายงานออกมานะครับล่าสุดเป็นข่าวก็สิบเขาบอกว่า Manchester United เนี่ย มีโอกาสที่จะปล่อยอองโตนี่มาร์คซิยาวออกจากทีมนะครับหลังจากที่แมนยูเนี่ยไปได้ตัวจาดอนซานโชเข้ามานะครับทำให้เรื่องของการยึดตำแหน่งตัวจริงต่างๆหรือว่าตำแหน่งที่มาร์คซิยาวเคยได้รับการการันตีเนี่ยก็ลดน้อยลงไปนะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือแมนยูเตรียมปล่อยเพราะว่าแมนยูต้องการงบประมาณเพิ่มขึ้น ในการไปซื้อวารานเป็นแนวรับรายใหม่นั่นเองนะครับที่จะต้องจ่ายหลายสิบล้านปอนด์นะครับประมาณหกสิบกว่าล้านนะฮะก็จะเอาเงินส่วนที่ปล่อยมาร์ซิยาเนี่ยไปซื้อไปสมทบทุนซื้อ วารานหรือว่าแข้งรายใหม่เข้ามานะครับแถมทั้งเป็นการลดเพดานค่าเหนื่อยด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ามาร์ซิยาเนี่ยค่าเหนื่อยมหาศาลแต่ว่าฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงนะครับมันไม่สม่ำเสมอนะฮะซึ่งทีมที่กำลังมีข่าวเนี่ยก็แน่นอนครับว่าเป็นท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์ที่มีข่าวชัดเจนที่สุดในช่วงนี้นี่คือการเล่นข่าว gossip จากหลายๆสื่อในอังกฤษเล่นกันออกมานะครับ ส่วนข่าว gossip ของเดนเนเจมเนี่ย ก็มีออกมาเหมือนกันนะครับตามรายงานล่าสุดเขาบอกว่าแมนยูเนี่ยไม่มีแผนที่จะปล่อยเดนเนเจมออกจากทีมนะครับถึงแม้ว่าจะเพิ่งได้เจดอนซานโชเข้ามาเสริมแนวรุกก็ตามนะครับ ซึ่งสาเหตุสำคัญก็คืออาจจะเป็นในเรื่องของแรดฟอร์ดด้วยที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บนะฮะทำให้แมนยูเนี่ยจากตอนแรกมีความคิดว่าอาจจะปล่อยยืมหรือว่าปล่อยขาดเดนเนเจมไปเนี่ยก็ต้อง มีการชะลอเรื่องนี้ไปก่อนแล้วก็เลือกเก็บเจมเอาไว้ก่อนเพื่อการถ้าแบบว่าแรดฟอร์ดรักษาอาการบาดเจ็บยาวนะครับเก็บเอาไว้เป็นตัวเลือกนั่นแหละพูดกันง่ายๆนะครับแล้วก็ คอยไปว่ากันอีกรอบหนึ่งในช่วงตลาดกลางซีซั่นหรือว่าจบซีซั่นหน้านะครับซีซั่นที่จะถึงนี้แหละซึ่งสโมสรปลายทางถ้าเกิด เจมต้องการย้ายเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมครับก็คือไบรตันแล้วก็ลีดยูไนเต็ดนะฮะแต่ว่าตอนนี้แมนยูยังไม่มีแผนที่จะปล่อยนะครับ ก็ เรื่องนี้ก็เป็นข่าว gossip ที่มีการเล่นข่าวกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องราวของซาอูยีเกสนะครับมีอะไรน่าสนใจนะฮะ เอ่อในรายของซาอูยีเกสเนี่ยนะครับมีข่าว gossip ออกมาจาก Daily Mail นะฮะสื่อของอังกฤษบอกว่า แมนยูเนี่ยเตรียมเดินหน้าคว้าตัวซาอูเยเกสนะครับมาเสริมกองกลางนะครับหลังจากที่มีข่าวออกมาอย่างร้อนแรงว่าป็อกบาเนี่ยมีโอกาสย้ายทีมสูงเหมือนกันนะครับ ซึ่งซาอูเยเกสเนี่ยจริงๆแล้วแมนยูให้ความสนใจมานานแล้วแหละแต่ว่าเรื่องของค่าเฉียนยาก่อนหน้านั้นเนี่ยมันสูงเกินไปนะฮะ อยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบแปดล้านปอนด์ได้ก็เลยทำให้แมนยูถอยมาก่อนนะครับ ซึ่งทีนี้ณปัจจุบันเนี่ย เหมือนกับตามข่าวเนี่ยราคาของซาอูเยเกสเนี่ยมันลดลงมาเหลือเพียงแค่สี่สิบห้าล้านปอนด์เท่านั้น ทำให้เนี่ยมันเป็นช่องว่างขนาดใหญ่ที่แมนยูสามารถเข้าไปเจรจาหรือว่ากลับไปเจรจาได้นะฮะ แต่ปัญหามันก็มีอยู่เหมือนกันครับอย่างเช่นคู่แข่งเยอะนะฮะมี Liverpool ให้ความสนใจด้วยแล้วก็สัญสัญญาของซาอูเยเกสเนี่ยมันเหลือเยอะจนถึงปีสองพันยี่สิบหกเพราะฉะนั้นเรื่องของการชดเชยก็อาจจะต้องมีการใส่ออปชั่นนู่นนี่นั่นเพื่อเป็นการชดเชยเรื่องของสัญญา หรือว่าเป็นการฉีกสัญญาอีกนะครับแล้วก็มันไม่ใช่เรื่องง่ายด้วยนะครับก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยที่ ซาอูเยเกสได้รับค่าเหนื่อยสูงมากๆกับทางแอตมาดริดนะฮะนั่นคือปัญหาใหญ่ของทางแมนยูที่จะต้อง ไปเจรจาเกี่ยวกับการดึงนักเตะรายนี้นะฮะถ้าเกิดป็อกบาเลือกย้ายทีมจริงแล้วก็มาเอาซาอูเยเกสนะก็อาจจะเจอปัญหาสามปัญหานี้แต่ก็ถ้าจริงจังเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้เหมือนกันนะครับนี่คือการเล่นข่าวกันออกมาเรื่องของแมนยูเตรียมเดินหน้าคว้าตัวซาอูเยเกส ส่วนเรื่องราวของราฟาเอลวารานกันนะครับ ในรายของราฟาเอลวารานเนี่ยต้องบอกว่าก็มีข่าวมาแบบทุกวันนะครับแต่ว่าข่าวล่าสุดออกมาเนี่ยนะฮะ จากอาร์ตครับอาร์ตบอกว่าเรอัล มาดริดมีการ อัพค่าตัวของวารานขึ้นไปอีกนะครับ มีการเรียกร้องแล้วกันเรียกร้องค่าตัวของวารานขึ้นไปอีกอยู่ที่เจ็ดสิบล้านยูโรนะฮะ แน่นอนครับว่าแมนยูเนี่ยเต็มใจจ่ายเพียงแค่สี่สิบล้านยูโรเท่านั้นครับ คือเจ็ดสิบล้านยูโรเนี่ยมันแพงเกินไปมันเยอะเกินไปนั่นเองนะครับก็เลยทำให้เรื่องเนี่ยเป็นเกมที่น่าจะคุยกันค่อนข้างยาวมากๆเร็วๆนี้น่าจะยังไม่ได้คำตอบนะครับเพราะว่าเรื่องของค่าตัวเนี่ยยังไม่จบไม่สิ้นนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะฮะ